ใครจะไปยกมือขึ้น
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ <laughs> หายไปกี่เดือนวะ ก็ช่างมันแล้วกัน วันนี้เราอยู่กับ Free Fire อีกแล้วนะฮะ ก็ล่าสุดมันมีอัปเดต อะไรนะ กิจกรรมซอมบี้มาใช่ไหม แล้วก็ได้ท่าเนี้ย <laughs> ท่าก็ดูตลกดีนะ อ๋อแล้วก็ ลืมออกไป อันนี้ผมเป็น footage ที่ผมลืมกดอัดเสียงตนเองนะฮะ ก็เลยจะพากทับอีกทีเนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย อย่างที่ทุกคนเห็นไปก็ส่วนของไอ้ท่าเนี้ย มันต้องเก็บ โทเค็นทั้งหมด สองพัน โทเค็นแต่ผมก็เก็บเสร็จแล้วก็แลกมาแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะ เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าของหมด <laughs> หมดที่ไหนว่าก็แลกมาแล้ว <laughs> แต่ว่าอย่างที่ทุกท่านรู้ๆกันมันเสียเวลาเก็บนานมาก แต่ วันเนี้ยผมไปเจอวิธีที่เราสามารถเก็บได้แบบ เร็วมาก โดยที่แบบใช้เวลาแค่ไม่ถึงห้านาทีอ่ะ มันก็เก็บได้ละ อ่า ส่วนของด่านที่เราจะใช้มันจะเป็นด่านที่มัน เอ่อ เอ่อ บังคับว่าเป็นโหมดยาก แล้วก็แนะนำว่าวิธีเก็บหาคนมาช่วยอีกสักคนนึง อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็เดี๋ยวรอแมปโหลดกันนะ ส่วนอันนี้คือพวกบัฟต่างๆ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมาก เลือกกดมั่วๆไปก็ได้ อันนี้เดี๋ยวผมขอซื้อปืนอะไรไว้ก่อน ตัวนี้มันจะมีสามด่าน ด่านแรกก็จะง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเก็บธง เก็บธงแล้วก็อยู่รอดให้ได้ เห็นเขาเล่นกันแบบว่ามัน นานมาก สิบห้า นาทีกว่าจบด่านนี้ แต่ว่า คลิปนี้เราจะจบแบบเร็วๆกัน เราใช้เป็นรถบิ๊กฟุตนะครับ ขับไปริมๆตรงนี้แหละ ปึ๊บ โอเค พอมันได้แบบนี้ออกจากรถมาแล้วก็รีบปีนขึ้นมา แล้วก็มองตรงมุมนี้นะฮะ แล้วก็วิ่งแล้วก็โดดขึ้นไปเลย ทำแบบนี้แล้วก็โดดขึ้นไปเลยครับ ส่วนในขั้นตอนนี้อีกคนหนึ่งก็จะวิ่งไปเก็บธงให้เรานะฮะ เราจะได้ เคลียร์ด่านเลย อันนี้ไม่มีอะไรมาก เราก็เดินไปตาม ด่านของมันเลย ตรงสิ้นสุดให้เราไปเหยียบเส้นชัยก็พอ นี่ก็ปล่อยให้เวลามันนับไปก่อน พอมันถึงห้าวิมันก็จะนับถอยหลังอีกทีหนึ่ง ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นไปนะครับ ก็แบบว่า เรา เหลือแค่รอให้เวลามันหมด พอเวลามันหมดแล้วก็โดดลงไป สาเหตุที่ต้องกระโดดลงไปนะ พอดีตรงนี้มันจะมีบาเรียกั้นเนาะ แต่บาเรียมันก็ไม่ได้สูงมากไง เราอยู่สูงกว่าบาเรียเราก็โดดลงไปเลย แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าวิธีนี้เราต้องใช้เป็น skill ของตัวละครที่เราทิ้งร่างแยกได้นะ ร่างเงา ไอ้ร่างหุ่นรองเสื้อ <laughs> ผมชอบเรียกหุ่นรองเสื้อ จริงๆผมก็โดดลงไปได้เลยนะ แต่ อันนี้คนที่มากับผมเขาวิ่งเข้ามาเลย <laughs> แต่เราโดดลงไปได้เลยนะ อย่างที่ ผมบอกไป โอเค ต่อไปก็ง่ายๆครับ บัฟไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก เราวิ่งตามกันมาเลย โอเค พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนขึ้นไปที่ก้อนหินตรงนี้ แล้วก็วิ่งก็กระโดด มันก็จะจะหลุดบั๊กมาตรงนี้ฮะ เหมือนกับว่าบาเรียเขาจะไม่ทั่ว มันจะมีตัวช่องโหว่อยู่ แล้วก็วิ่งลงมา ทีนี้รอด่านมันเริ่มครับ เสร็จแล้วเราทิ้งร่างเงาลงไป ร่างแยก ร่างหูหลงเสื้อ <laughs> นั่นแหละ เราก็วาร์ปมาครับ ขึ้นดนยานตรงนี้ ทีนี้มันจะไปเปิดประตูครับ ต่อไปเราก็ วาร์ปกลับ ทีนี้เราก็เตรียมรอหมดเวลาเหมือนเดิมครับ ง่ายๆ นี่ไม่มีอะไรทำ นอนชายหาดเล่นเลยเลย ปึ๊บ <laughs> เอาใหม่ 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 ก็ที่หายไปนานไม่ได้ไปไหนเนาะ แบบว่ามันรู้สึกว่ามันตันฮะ แล้วไหนจะรู้สึกว่าเราเริ่มไม่ค่อยจะเหมาะกับ YouTube อะไรแล้ว แต่ว่า เรามาเจอวิธีดีๆ แล้วเลยมาแชร์แบ่งปันกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ อย่างเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น เอฟ เอฟ หรือเกมอื่น เท่าแต่ก่อนแล้ว เพราะว่า เอ่อ เราก็โตขึ้นแต่ละวัน ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่เป็นนักศึกษาแล้วก็ฝึกงานนะผม มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เวลามันก็นับใกล้เสร็จแล้วล่ะ เราก็ลงไปเลย ฟึบ อ่า ทีนี้เราก็ทิ้งร่างแยกไว้ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ทิ้งไว้เลย รอเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วินี่แหละ เราก็ทิ้งไว้ แล้วทีนี้เราไม่ต้องไปสนใจบาร์แล้วเราก็วาร์ปไปได้เลย ฟึบ เหลือแค่อย่างเดียวครับ รอเวลาหมด รอเวลาถอยหลังหมดแล้วเราก็จะชนะเลย เพราะว่าเราเปิดเส้นชัยไปแล้ว เอาตรงๆวิธีนี้ก็ ใช้ได้นะ สำหรับคนที่ขี้เกียจแบบเก็บอะไรนานๆน่ะ แต่ถ้าใครจะเอาความสนุกหรืออะไรผมก็ไม่บังคับใครนะ อันนี้ผมไปลองในทั่วไปแล้วผมโดนเด็ก หาว่าเราใช้โปรงงเลย <laughs> แล้วพอเราบอกเราใช้บาร์โค้บอกจะใช้ทำไมหมดสนุก <laughs> ความสนุกของเรามันต่างกันจริงๆกันนะ อ่า ทุกคนดูนี่เห็นไหม มันใช้แค่สี่นาทีแปดวิโดยประมาณ ถือว่าไวมากถ้าทำหลายๆตา เอาง่ายๆก็คลิปนี้ก็มาสอนเท่านี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ อันนี้ผมขอเสริมมาอีกนิดนึงจากในคลิปแล้วกันเนาะ พอดีคลิปมันสั้นไป เอาเป็นว่า ตัวของคลิปน่ะ ผมอยากจะสื่อว่าถ้า ท่านผู้ชมมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาความบันเทิงทุกตา อันนี้ผมจะไม่บังคับ แต่ผมทำ เผื่อแค่แบบว่าคนที่ไม่มีเวลาเล่นจริงๆ ต่อให้เขาจะให้เวลาเล่นมาหลายวันก็ตาม อย่างผมเนี่ย ฝึกงาน ผมมีเวลาว่างแค่หนึ่งวันต่อหนึ่งสัปดาห์ ตอนเนี้ย <laughs> คือแบบว่ามันก็ เวลาเราก็ลดลงไปเยอะเลย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าต่อให้เขาจะให้มาเป็นเดือน <laughs> เล่นเนี่ยมันไม่น่าทัน ก็เลยต้องมาอาศัยทำบั๊กอย่างนี้แหละ ก็ขอโทษสำหรับคนที่ไม่ชอบด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมอยากจะมาคำนวณให้ดูเล่นๆว่า ระหว่างเล่นแบบทำบั๊กกับเล่นแบบปกติ อันไหนมันใช้เวลาเท่าไหร่กันบ้าง โอเค งั้นเราขอคำนวณก่อนเลยแล้วกันเนาะ อย่างตาหนึ่งตาเนี่ยที่เราไปเล่นอันนั้นเราจะได้สี่สิบโทเค็นจบเกม ซึ่งสี่สิบโทเค็นน่ะเราจะนับเป็นหนึ่ง หนึ่งรอบหนึ่งเกม เราจะคำนวณว่าต้องเล่นกี่เกมนะครับ อย่างสี่สิบโทเค็นถ้าเราเล่นทั้งหมดสิบเกม เราจะได้สี่ร้อยโทเค็น ถ้าเราเล่นหมดยี่สิบเกม ก็หมดแปดร้อยโทเค็น สี่สิบเราแทนเป็นสี่ก็ได้ แล้วก็เติมศูนย์ไป สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง ว่ากันไป สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบก็คือสี่ร้อย สี่สิบเป็นสี่สิบอ่ะ สี่สิบเป็นสี่สิบคือสี่ร้อย แต่เราต้องการกี่เกมกันล่ะ ให้มันได้ สองพัน สองพัน โอเค เรามาคำนวณเล่นๆกัน สี่ห้า เท่าไหร่ สี่ห้ายี่สิบ ถ้าสี่สิบคูณห้าสิบล่ะ โอเค ง่ายๆเลย เราต้องเล่นทั้งหมด สองพัน ไม่ใช่ สองพัน <laughs> เราต้องเล่นทั้งหมด ห้าสิบ เกม แล้วมันจะได้ สองพัน ไม่ใช่เล่นทั้งหมด สองพัน ขอโทษ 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 ก็เล่นแค่ ห้าสิบ เกม สี่ นาที สี่ นาที คือ ห้าสิบ เกม โอเค แล้วมันใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่กันล่ะ เรามาลองคำนวณเล่นๆนะครับ เราลองเอา อ่า สี่ นาทีเท่ากับ หก สี่ สี่ สองร้อยสี่สิบ วินาทีคูณ ห้าสิบ เราจะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน วินาที ซึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน วินาทีตัวเนี้ย มันจะได้กี่นาทีกี่ชั่วโมงกันล่ะ ง่ายๆครับ เราก็หาร หกสิบ ไป หาร หกสิบ เราจะได้เป็นจำนวน นาทีเหรอ นาทีแล้วกัน จำนวนนาที อันนี้คือจำนวนนาทีนะครับ ต่อไป หกสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เราก็แค่คำนวณเป็น หก สามสิบแปด สามชั่วโมง กับอีก ยี่สิบ นาที เราจะใช้เวลาแค่ สาม ชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีเพื่อเก็บท่าทางนี้ อ้าว แล้วถ้าเราเล่นแบบ สิบห้า นาทีล่ะ มันจะใช้เท่าไหร่ ง่ายเลยครับ สิบห้า นาที เราเอาไปคูณ หกสิบ ก่อนจะได้จำนวนวินาที นี่คือทั้งหมด หนึ่ง เกม จะเป็นจำนวน เก้าร้อย วินาที ซึ่ง เก้าร้อย วินาทีเนี่ย เราเอาไปคูณ ห้าสิบ ห้าสิบ เราจะได้เป็น สี่หมื่นห้าพัน วินาที หาร หกสิบ เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นาที อย่างที่เราบอกไป หกสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง แล้วมันเท่ากับกี่ชั่วโมงกันล่ะ ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ นาที ง่ายๆเลยครับ แล้วก็หารไปอีก หกสิบ เอา เอาใหม่ เจ็ดร้อยห้าสิบ หาร หกสิบ ทั้งหมดจะเป็น สิบสอง ชั่วโมง กับอีก ห้าสิบ นาทีเหรอ ใช่เปล่า แป๊บนึงนะ หกสิบ คูณ สิบสอง เจ็ดร้อยยี่สิบ เหรอ งั้น สิบสอง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีเหรอ ตกเป็นครึ่งวันเลยนะเนี่ย <laughs> ใครขยันเล่นขนาดนั้นก็เอาเลยครับ ผมขอบาย เอาเป็นว่าความเลือกระหว่างเอาความสนุกแค่ตาแรกๆ แล้วก็ไปทำบั๊กกับเอาความสนุกล้วนๆ ถ้าคำนวณมันก็จะได้ประมาณนี้ครับทุกคน แต่ว่าแบ่งๆเวลาเล่นเอาก็ได้ครับสำหรับคนที่ไม่อยากทำบั๊กอันนี้เราไม่บังคับกัน แค่มาคำนวณให้ดูเฉยๆว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ มันประหยัดเวลายังไงไปเท่าไหร่ ต่างคนต่างมีเวลาว่างไม่เหมือนกัน เราจะไม่ว่ากันตรงนี้ครับ บางคนอาจจะว่างมากกว่าผมก็ได้ แต่หลังๆผมไม่ค่อยว่างเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย